สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ DS Channel นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง เทนเซ็นต์ ที่ประกาศทำจักรวาลมังกรหยกเพิ่มเติมครับ ส่วนจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น เรามาฟังกันเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับมังกรหยก 2024 ภาค ผู้ภักดีเลือดเหล็ก ซึ่งประเดิมเปิดวาระปฐมบทแห่งยุทธภพ โดยการนำมาดัดแปลงและตีความออกมาใหม่ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยและเทคนิคพิเศษ ด้วยงานสร้างอย่างอลังการ จนออกมาเป็นมังกรหยกฉบับที่แฟนๆ ต่างเฝ้ารอคอยกันในรอบหลายปีครับ โดยเรื่องราวในมังกรหยกภาคผู้ภักดีเลือดเหล็กนั้น จะเป็นเหตุการณ์ในช่วงของปลายราชวงศ์ซ่งใต้ ครอบครัวของสกุลก๊วยและสกุลเอี้ย ถูกกวาดล้างจนบ้านแตก ก๊วยเจ๋งทายาทเพียงคนเดียวของสกุลก๊วย เติบโตเป็นหนุ่ม ได้รับถ่ายทอดวรยุทธจากเจ็ดผู้กล้าแห่งกังหนำ ก๊วยเจ๋งได้พานพบกับอึ้งย้ง ทั้งสองจึงร่วมกันผจญภัยในยุทธภพ และฝ่าฟันภยันอันตรายไปด้วยกัน และในที่สุดก็กลายมาเป็นคู่ชีวิต อีกทั้งก๊วยเจ๋งยังได้รับการถ่ายทอดวิชาจากอังชิกง ประมุขพรรคยาจก และได้เรียนรู้คัมภีร์เก้าอิมจากจิวแปะทงที่เป็นพี่ร่วมสาบาน จนทำให้เขานั้นมีวรยุทธ์สูงล้ำที่สุดภายในเรื่องครับ ในส่วนของเอี้ยคัง ทายาทสกุลเอี้ย ได้รับการเลี้ยงดูจากประมุขแห่งเมืองกิม แม้ว่าเขาจะรู้ความจริงเรื่องชาติกำเนิด แต่เอี้ยคังเห็นแก่ลาภยศ จึงยินยอมรับศัตรูเป็นบิดา และยังร่วมมือกับอาเวียงฮง เพื่อหวังแย่งชิงเอาคัมภีร์เก้าอิมจากก๊วยเจ๋งครับ แต่สุดท้ายกลับเสียชีวิตเพราะถูกพิษที่ติดอยู่บนเสื้อเกราะขนเม่นของอึ้งย้ง แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะยังมีต่ออีก 4 ภาค โดยจะแบ่งเป็นภาคละ 6-8 ตอน ซึ่งประกอบไปด้วย ภาคมารบุรพาพิษปัจจิม ภาคราชันทักษิณยาจกอุดร ภาคประลองกระบี่ที่เขาหัวซาน และภาคคัมภีร์เก้าอิมครับ แต่ยังไม่มีประกาศและกำหนดการว่าจะออนแอร์ในช่วงไหนนะครับ ซึ่งล่าสุดทางบริษัทผู้ผลิตซีรีส์มังกรหยกของเทนเซ็นต์มีแผนที่จะรีเมคผลงานของอาจารย์กิมย้งในเรื่องต่อๆไปครับ เช่น มังกรหยกภาค 2 ตอนเอี้ยก้วยเจ้าอินทรี และยังมีแปดเทพอสูรมังกรฟ้า กระบี่เย้ยยุทธจักร และดาบมังกรหยกเป็นต้นครับ ซึ่งในส่วนของมังกรหยกภาค 2 ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการคัดเลือกนักแสดงแล้ว โดยใช้ชื่อโปรเจกต์ว่ามังกรหยกตอนตำนานศึกเทพอินทรีครับ และจากข้อมูลที่ได้รับมาคร่าวๆคือ จะเริ่มออกฉายในปี 2026 ตอนละประมาณ 45 นาทีครับ แล้วเรื่องราวในมังกรหยกภาค 2 เริ่มต้นด้วยตระกูลเล็กถูกฆ่าล้างตระกูลโดยลีมกโช จนกระทั่งได้ไปเจอกับเอี้ยก้วยในวัยเด็ก ก๊วยเจ๋งรับตัวเอี้ยก้วยไปอยู่ที่เกาะดอกท้อ แต่ชีวิตกลับไม่ราบรื่นนัก เพราะโดนกลั่นแกล้งเป็นประจำ ซึ่งต่อมาก๊วยเจ๋งก็ได้ฝากเอี้ยก้วยให้เป็นศิษย์สำนักชวจินกา แต่ก็โดนอาจารย์กับศิษย์คนอื่นๆดุด่ากลั่นแกล้งต่างๆนานาครับ จนเอี้ยก้วยได้มาพบกับยายซุนและเซียวเหล่งนึ่งที่สำนักสุสานโบราณ เอี้ยก้วยจึงกราบเซียวเหล่งนึ่งเป็นอาจารย์ ซึ่งภายหลังทั้งสองก็ได้เปลี่ยนมาเป็นคนรักกัน แล้วร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย สุดท้ายก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุขครับ โดยเอี้ยก้วยนั้นนับเป็นตัวละครที่ได้เรียนรู้วิชาหลายแขนง จากเหล่ายอดฝีมือแห่งยุคนั้นแทบทุกคน ตั้งแต่วิชาของลิมเซลเอง วิชาสำนักชุนจินกาของเฮงเต็งเอียง เคล็ดวิชาในคัมภีร์เก้าอิมบางส่วน วิชาลมปราณคางคกของอาเวงฮง วิชาไม้เท้าตีสุนัขของอั้งชิกง แต่ละคนนั้นล้วนแต่เป็นยอดฝีมือแห่งยุค และสุดท้ายยังได้เรียนรู้วิชาของยอดคนในอดีตอย่างตกโกคิวป้ายอีกด้วย ทำให้เอี้ยก้วยกลายเป็นยอดฝีมือเทียบเคียงกับยอดคนในยุคนั้นได้ตั้งแต่อายุยังน้อยครับ ในอายุเท่าๆกันนั้นไม่มีใครเก่งเทียบเทียมเขาได้ และด้วยความเฉลียวฉลาดบวกกับประสบการณ์จากการต่อสู้ และพรสวรรค์ในการฝึกวรยุทธทำให้เขาสามารถคิดค้นวิชาขึ้นมาเองได้ คือวิชาฝ่ามือกำสลดวิญญาณสลายครับ นับเป็นความโดดเด่นและต่างจากพระเอกคนอื่นๆ ในนิยายของท่านกิมย้งด้วยครับ และนี่ก็คือ ข่าวจากทางเทนเซ็นต์ที่ประกาศจะทำจักรวาลมังกรหยกเพิ่มเติมครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับข่าวของทางเทนเซ็นต์ที่ประกาศว่าจะทำจักรวาลมังกรหยกเพิ่มเติม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง และในคลิปหน้าจะมีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนั้น อย่าลืมกดติดตาม DS Channel กันด้วยนะครับ